สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ พื้นที่ขนาด 89 ตารางวาค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นที่ดินโฉนดนส.3กค่ะทุกท่าน สามารถเปลี่ยนเป็นโฉนดครุฑแดงได้นะคะ ตัวบ้านพักนะคะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนและมี 2 ห้องน้ำค่ะ อยู่อาศัยได้สบายอยู่ในชุมชนนะคะ ด้านหน้าแปลงเป็นถนนคอนกรีตค่ะ มีไฟฟ้า มีประปา มีเพื่อนบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะ และมีพื้นที่สำหรับปลูกพืชผักด้วยค่ะ ฟรีโอนนะคะ แปลงนี้ราคา 1,600,000 บาทค่ะ พิกัด ซอยเทศบาล 8 ตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามและนัดชมพื้นที่กันได้ค่ะ ติดต่อสายตรงได้เลย ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป หรือจะติดต่อผ่านช่องทาง LINE นะคะ ก็จะมี ID LINE ของผู้ขายอยู่ด้วยเช่นกันนะคะ เน้นโทรติดต่อและนัดล่วงหน้าไปดูแปลงจริงด้วยตนเองค่ะ สำหรับวันนี้ JK โนต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ